สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ยังคงอยู่นอกสถานที่นะ แต่แปลกตาหน่อย เพราะตอนลงคลิปตอนนี้ตีห้ากว่า รบกวนคนไข้ <laughs> เพิ่ง ติดตามเรื่องของการผลการจับฉลากคาราบาวครับเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ข่าวของแอรอนแรมเดลนะว่าจะเป็นยังไง <coughs> เช้านี้เสียงอาจจะไม่สดใสขออภัยพี่น้องด้วยจริงๆอ่ะขายของก่อนเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์นี่วันนี้มีแล้วเมื่อวานไม่มีภาพ สกัดจากเม็ดองุ่นแดงนะครับที่ไร้สารตกค้างไร้การตกตะกอนใดๆทั้งสิ้นครับช่วยทำให้ร่างกายสดชื่นนะปรับสภาพความสมดุลของร่างกายดูแลอวัยวะภายในช่วยยืดอายุการใช้งานของอวัยวะภายในครับหยอดตุ้มนะทั้งน้ำอุณหภูมิปกติแล้วก็น้ำเย็นได้เลยนะไร้สารตกค้างจริงครับหนึ่งร้อยยี่สิบเม็ดครับหกร้อยห้าสิบบาทส่งทั่วไทยไปเลยนะเช้านี้ขอเป็นน้ำชื่นใจหน่อย อืม ตกลงนอนสองคืน วันนี้น่าจะได้กลับนะครับแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่กองบัญชาการเราเหมือนเดิม <laughs> อ่ะก็เอาเรื่องของภาพการซ้อมก่อนเมื่อวานนี้ภาพการซ้อมของ นักเตะ Arsenal นะครับหลังจากที่พี่ตาให้พักหนึ่งวัน หลังจากนั้นจันทร์อังคารลุยต่อเลยพุธลุยต่อเลยนะครับทุกคนมา เรียกว่าพร้อมเพรียง แล้วก็มิเกลมาริโนก็หลังจากนั้นก็ได้ไปซ้อมเดี่ยว <coughs> เป็นการซ้อมเดี่ยวเรียกความฟิตเรียกแท็กติกนะครับซ้อมเดี่ยวก่อนยังไม่ได้ลงทีมนะเดี๋ยวคิดว่าวันสองวันนี้เราน่าจะเห็นตัวมิเกลมาริโน ได้ซ้อมลงทีมกับเพื่อนๆครับแล้วก็เนาะหมูมันมีภาพที่แบบใครจะเป็นนึกเมื่อสัก ปี สองพันสี่ สองพันห้า พี่แกใส่ชุด Arsenal ยังเด็กๆอยู่เลยนะตอนนั้นน่ะ นะครับยังเด็กๆอยู่เลยใส่เสื้อ Arsenal โอ ทู นะที่เป็นสปอนเซอร์ชุดของเอรี่อองลี แล้วก็ถ่ายภาพหลายภาพเลย เลยทำให้กลายเป็นกิมมิคนะครับก็เลย ช่างภาพของ Arsenal ก็เลยเอาภาพของเด็กๆของเมริโน่นั่นแหละครับ มา compare แล้วก็ให้มิเกลเมริโน่ถ่ายภาพเลียนแบบ เอาภาพเดิมเป๊ะเลยนะโอ้โหกลายเป็นคอนเทนต์ ที่น่ารักไปเลยนะครับแล้วก็พวกเราดูแล้วรู้สึกโอ้โห ไอ้น้องคนนี้ใจแม่ง Arsenal ตั้งแต่เด็กนะเพราะฉะนั้นก็คงจะกลายเป็นขวัญใจคนใหม่ แน่นอนนะครับสำหรับหมายเลขยี่สิบสามครับมิเกลเมริโน่นะ ไม่เขาบอกว่าชื่อเต็มผู้สื่อข่าวถามว่าชื่อเต็มชื่อยาวๆชื่อว่าอะไรเขาบอกมิเกลเมริโน่ <laughs> เท่านั้นเองนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับว่าการมาของเมริโน่ จะทำให้มิติของเราในการ ในตำแหน่งกองกลางพื้นที่มิดฟิลด์ จะทำได้ดีแค่ไหนนะครับอ่ะมาลายของแอรอนเลมเดลครับก็เป็น official เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับผู้รักษาประตูนะครับ ต้องยอมรับนะว่า ถ้าอยู่กับทีมตอนนี้ ก็ต้องเป็นผู้รักษาประตูมือสองนะครับสำหรับผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษครับแอรอนเลมเดลตอนนี้ปิดดีลกับ เซาท์แฮมป์ตันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้วยมูลค่า ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เซาท์แฮมป์ตันต้องเอา มาแก้ไขสถานการณ์ด่วนผมว่าน่าจะน่าจะโอเคนะสำหรับฝีไม้ลายมือของแรมเดลครับ ทางพี่ฟาบริซิโอโรมาโนยืนยันมาแล้วครับว่าปิดที่ค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์โดยแบ่งเป็นครับ Arsenal จะได้ค่าตัว สิบแปด ล้านปอนด์ทันที นะ สิบแปด ล้านปอนด์ทันทีและจะมี add-on และก็ sell off clause ด้วย add-on คือว่าถ้าปีนี้เซาท์แฮมป์ตันรอดพ้นจากการตกชั้นนะครับในปีนี้เลยนะอา Arsenal จะได้เพิ่มอีกหนึ่งล้านปอนด์นะค่าตัวได้เพียวๆก่อนแล้วสิบแปดล้านแล้วก็จะได้อีกหนึ่งล้านปอนด์ครับที่เหลืออีกหกล้านปอนด์จะเป็น add-on เรื่องของการลงให้กี่อ่า ลงให้เซาท์แฮมป์ตันกี่แมตช์นะลงติดทีมชาติแล้วก็รวมถึงค่าตัวหลังการขายด้วยนะครับก็อีกประมาณหกล้านปอนด์เพราะนั้นรวมหลงจ้องแล้วก็จะเป็นยี่สิบห้าล้านปอนด์แต่เราได้ก่อนแน่ๆคือสิบแปดล้านปอนด์ครับก็เซาท์แฮมป์ตันต้องการเอาแรมเดลไปแทนที่ของอเล็กซ์แม็กคาที่มือหนึ่งนะแล้วก็พี่มีอาการบาดเจ็บนะครับแล้วตอนนี้พูดง่ายๆคือเขาต้องการเสริมในทวารเพื่อไปช่วยในเกมรับเพราะว่าเซาท์แฮมป์ตันเปิดหัวมาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหลังจากที่เราเสียไอรอนแรมเดลไปแล้วเรามีแมตช์นะที่เราได้ได้ได้มาเมื่อตอนต้นฤดูกาล ตอนนี้เราก็เดินเดินหน้าที่จะเอาผู้รักษาประตูวัยยี่สิบสามขวบของเอสปันยอนไปสเปนอีกรอบนึง นะครับก็คือตัวของโจนกราเซียนะซึ่ง เป็น เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกล่าสุดเลยนะครับของทีมชาติสเปนนะโดยที่ตัวของโจนกราเซียมีสัญญากับเอสปันยอนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ก็ดูซิว่าตอนนี้ Arsenal จะสามารถดึงมา ทดแทน การจากไปของ ตัวของแอรอนแรมเดลได้ไหมก็ต้องยินดีกับแอรอนแรมเดลนะครับเพราะว่าถามว่า มันไม่มีอะไรมีความผิดหรอกเพียงแต่ว่าเมื่อมีคนที่ดีกว่านะครับต้องใช้อย่างนี้นะต้องทำความเข้าใจนะมีคนที่ดีกว่าแอรอนแรมเดลย้ายกันมาหาเราเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ครับมาจากเชฟฟิลด์ยูนะแล้วก็มีส่วนสำคัญ ผมจะไม่ใช้คำว่าเป็นคนที่ทำให้เราไปแชมเปี้ยนลีกเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นทีม นะครับจะไม่มีการมารู้จักผมว่าโอ้คนนี้ทำให้ทีมไปอย่างนั้นคนนั้นทำให้ทีมไปอย่างนี้ไม่ใช่ในการที่เราได้ไปแชมเปี้ยนลีกคือการที่พวกเราทุกคนครับ ทุกคนในทีม ทุกคนในทีมเข้าใจป่ะเออได้ไปแชมเปี้ยนลีกเพราะนั้นมีหลายคนบอกว่าแอรอนแรมเดลทำให้ทีมได้ไปแชมเปี้ยนลีกไม่จริง อ่าผมเถียงชนฝาไม่จริง ทั้งทีมนะครับทำให้เราได้ไปแชมเปี้ยนลีกทำให้เรามีผลงานได้ดีขนาดนี้นะก็ถือว่าเป็นเส้นทางของน้องกันละกันเพราะว่าถ้าอยู่ตอนนี้ก็คงเป็นมือสำรองอะพูดง่ายๆถึงแม้จะมีทั้งคาราบาวครับทั้งมีทั้ง ถ้วยต่างๆที่จะให้เล่นแต่ว่าด้วยศักดิ์ศรีของแอรอนแรมเดลซึ่งเป็นถึงมือสองผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษแล้วเดี๋ยวนายใหญ่ นายใหญ่ นะลีคาสรีเนี่ยซึ่งยังไม่รู้ว่าจะอยู่กี่ทีมอยู่นานหรือเปล่าเป็นชั่วคราวไหมหรือได้รับการต่อสัญญาไหมถ้าผลงานดีในบอลกระชับมิตรในเดือนหน้า ก็เราไม่รู้ว่าอนาคตยังไงคนไม่อยากเล่น คนไม่อยากติดทีมชาติ คนอยากจะได้แสดงฝีมือเพราะถ้าอยู่เป็นตัวสำรองไม่มีโอกาสแน่นอนเพราะนั้นก็เข้าใจวิถีชีวิตครับก็มีอีกทีมหนึ่งที่ให้เราเชียร์ถูกป่ะหลังจากที่เราต้องเชียร์ฟูแล่มหลังจากที่เราเชียร์คริสตัลพาเลซของเอ็ดดี้และล่าสุดเราก็มีเชียร์ทีมอ่ามีที่จะเชียร์อีกทีมก็คือในรายของเซาท์แฮมป์ตันก็มีความสุขกันไปนะคนที่ไปก็ win-win สโมสรก็ได้ตังค์นะนักเตะก็ได้ลงเล่นก็ถือว่าต้องแสดงความยินดีครับอย่างที่ผมบอกเมื่อวานนะเมื่อวานนี้ก็มีเข้ามานะโอ้โหตกลงตกลงขายนักเตะหมดเลยอ่า พัฒนาไม่พัฒนาเยาวชนก็พี่น้องก็ช่วยเข้าไปตอบช่วยเข้าไปทัวร์ลงและเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะครับเปลี่ยนแนวซิเปลี่ยนแนวคิด ใหม่เราไม่รู้อะไรดีเท่ากับทีมสตาฟหรอกครับ ทำไมถึงขายสมิธโลทำไมถึงขายเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย คุณรู้ไหม เออคุณรู้ไหมทำไมถึงขาย ไม่มีใครรู้ดีเท่ากับสตาฟโค้ชเขาไปต่อได้หรือไม่ได้คุณจะมาบอกว่าไม่ให้โอกาสนักเตะให้โอกาสนักเตะแล้วนะครับแต่ในเมื่อนักเตะไปได้ไม่สุด และปีนี้อย่างที่ผมบอกเป็นปีที่ห้าที่พี่มิเกลอาร์เตต้าอยู่ทำทีมเขาจะต้องมีผลงานเป็นกอบเป็นกำให้เห็นแล้วนะครับ พูดง่ายๆเลยปีนี้พี่ต้าจะทำงานท่ามกลางแรงกดดันมากที่สุด สังเกตได้จากแมตช์กับแอสตันวิลล่าตั้งแต่ลงมาเลยตั้งแต่ลงจากรถโค้ชมาเลยเข้าสู่วิลล่าปาร์คพี่ต้าไม่ยิ้มเลยนะ ไปดูได้ผมผมดูตามตลอด ไม่ยิ้มเลยครับ ไม่มีรอยยิ้มเพราะอะไรเขาเจอแมตช์ศึกหนักตั้งแต่แมตช์ที่สองอ่ะ เจอศึกหนักแมตช์ที่สองหลายๆทีมจะเจออ่อนนะแต่ของเราเนี่ยแมตช์แรกเจอวูฟก็ไม่ถือว่าไม่ใช่งานงานง่ายนะครับและแมตช์ที่สองเจอวิลล่า ถูกป่ะ ไม่มีรอยยิ้มเลยเราจะเห็นรอยยิ้มของพี่ต้าก็คือกรรมการเป่านกหวีดหมดการแข่งขันเมื่อพี่วิลล่าปาร์คนั่นเองเพราะฉะนั้นเขาต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ทีมดีที่สุดเพื่อให้ทีมได้ต่อสู้ให้ดีที่สุดและเป้าหมายคือจะต้องมี trophy แล้วพี่น้องอ่าพูดตรงๆเลยคนทำงานมาสี่ปีห้าปีนายจ้างเขามองอย่างเงี้ยทุ่มทุนซื้อให้นักเตะร้อยล้านก็มี พอถึงจุดนะมัน ไม่ใช่มันเขาก็ต้องการความสำเร็จที่ต้องจับต้องได้แหละถูกต้องไหมอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือต้องดีที่สุดครับเราอยู่ข้างนอกเราไม่รู้หรอกนะก็เอาใจช่วยคนที่ออกไปดีกว่าและเอาใจช่วยพี่ต้าให้ทำทีมนาวา Arsenal ชุดเนี้ยไปให้ไกลที่สุดนะ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนการ ส่วนรอบเมื่อคืนนี้เนี่ยปึ้งไม่ใช่เมื่อคืน เมื่อไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยผมตามอยู่เพราะว่าจะจับฉลากตอนตีสี่ตีห้าในเรื่องของคาราบาวครับตกลงเราจับฉลากเรียบร้อยแล้วนะเราเตะวันที่ยี่สิบสี่กันยา แมตช์แรกสบายหน่อยนะครับเปิดบ้านเจอกับโบตันอ่าโบตันอดีตอดีตทีมแกร่งของพรีเมียร์ลีกนะครับก็เป็นคาราบาวครับรอบสามก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วคู่ใหญ่ๆที่เจอกัน ลิเวอร์พูลจะเจอกับเวสต์แฮมนะลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอเวสต์แฮมครับแมนเชสเตอร์ซิตี้หวานหมูอีกแล้ว เจอวัตฟอร์ดนะครับ Arsenal เจอโบตันแมนยูเจอบาร์นลีย์ นะบาร์นลีย์นะไม่ใช่เบอร์ลี่เจอบาร์นลีย์นะครับแล้วก็แอสตันวิลล่าจะไปเยือนจะไปเยือนไวคอมวีคอมอ่าวีคอมแล้วก็ตัวของสเปอร์ไปเยือนโคเวนทรีเลสเตอร์เจอวอลซอนะครับแล้วก็ แบล็กพูลเจอเชฟฟิลด์ส่วนที่ฟูแล่มของเอมิลสมิธโรต้องไปเยือนเพสตันนอตแอนด์นะไปเยือนเพสตันนอตแอนด์เอเวอร์ตันจะฟัดกับเซาท์แฮมป์ตันครับอารอนแรมเดลได้ลงแน่นอนนะเป็นพรีเมียร์ลีกเจอกันนะครับแล้วก็คริสตัลพาเลซเจอ คิว พี อาร์ นะต้องไปเยือน ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์นะสำหรับทีมของเอ็ดดี้เอ็นเคเทียครับไบรตันเจอกับวูฟนะแล้วก็นิวคาสเซิลไปเยือนวิมเบิลดัน จอมโหดวิมเบิลดันแล้วก็เชลซีเปิดบ้านเจอแบลูทาวน์นะครับก็ สำหรับคาราบาวครับเป็นถ้วยแรกนะถ้วยแรกแต่ว่าก็คงจะได้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเราจะได้เห็นนักเตะชุดหลังชุดสำรองนะลงยืดเส้นยืดสายประมาณนี้นะครับส่วนคืนนี้ คืนนี้ห้าทุ่ม สำคัญเลยเมื่อคืนนี้ได้อีกสี่ทีมแล้วนะครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นสี่ทีมสุดท้ายนะที่จะเข้าสู่รอบสามสิบสองทีมสุดท้ายก็คือสโลวานบาซิสลาวาจากสโลวาเนียนะครับตัวของ เซฟดาสเวดาจากเซอร์เบีย แล้วตัวของลิวนะของฝรั่งเศสรวมถึงตัวของไดนาโมซาเกร็บของโครเอเชียเป็นสี่ทีมสุดท้าย ที่จะไปอยู่โถสามนะ และคืนนี้ครับประมาณห้าทุ่มจะจับฉลาก แบ่งเป็นโถหนึ่งโถสองโถสามโถสี่แต่ละโถก็จะมีเก้าทีมเก้า เก้าสิบทีมนี่แหละ โถหนึ่ง Arsenal เราอยู่โถสองนะครับด้วยค่าสัมประสิทธิ์นะที่ไม่ค่อยเยอะเพราะสัมประสิทธิ์ค่าสัมประสิทธิ์ของ Arsenal อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับก็จะไปอยู่โถสองโถแรกก็บรรดาบิ๊กบิ๊กอ่ะค่าสัมประสิทธิ์ประมาณแสนกว่าแสนกว่า เราจะเจอกับโถหนึ่งสองทีม โถหนึ่งมีใครมั่งเดี๋ยวว่ากัน ตามไม่ทันนะครับ เราจะเจอโถหนึ่งสองทีมเจอโถสองของทีมเราเนี่ยสองทีมรวมเราเป็นสาม เจอโถสามสองทีมแล้วก็เจอโถสี่สี่ทีมเรียกโถโถโถพอดได้ไหม แม่งโถโถอยู่นั่นน่ะมันเป็น pot แต่อ่ะ pot ละกัน pot หนึ่ง pot สอง pot สาม pot สี่ จะรวมกับเราอีกหนึ่งจะเป็นเก้าทีม เพราะฉะนั้น Arsenal จะเจอทั้งหมดแปดทีม นะครับเจอทั้งหมดแปดทีม เล่นเกมเย้าสี่ทีมอ่าเล่นในบ้านสี่ครั้งแล้วก็เล่นนอกบ้านสี่ครั้ง เข้าใจตามนี้นะอ่า ไม่ใช่แบบเจอทีมในโถหนึ่งแล้วก็มา นอกบ้านในบ้านไม่ใช่นะครับเราจะเจอ pot หนึ่งสองทีมแล้วก็เล่นเลยไม่รู้ว่าบ้านใครบ้านมัน แล้วแต่การจับฉลากซึ่งโถหนึ่งมีใครมั่งโถอีกแล้ว pot หนึ่งมีใครมั่ง pot หนึ่งมีเรอัลมาดริด pot สองมีแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ pot สามมีบาเยิร์นมิวนิกนะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาขออภัย <laughs> แล้วก็ pot มีลิเวอร์พูลแอสมีอินเตอร์มิลานโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับอาร์เบไลป์ซิกของเยอรมันแล้วก็บาร์เซโลนากฎกติกาก็คือเราจะไม่เจอทีมในลีกเดียวกันเพราะฉะนั้นใน pot หนึ่งเนี่ยเราจะไม่เยอะเราจะไม่เจอแมนเชสเตอร์ซิตี้และเราจะไม่เจอลิเวอร์พูลโอกาสที่จะเจอก็คือเรอัลมาดริด บาเยิร์นมิวนิกปารีสเซงต์แชร์แมงนะครับอินเตอร์มิลานดอร์ทมุนด์ไลป์ซิกและก็บาร์เซโลนาจะมีสองทีมที่เราต้องเจอ <laughs> แล้วแต่ดวงแล้วกันเว้ย <laughs> นะไม่รู้ว่าจะ ใครจะเป็นคนจับฉลากในคืนนี้รอการถ่ายทอดกันและกันทาง YouTube นะครับก็มีการถ่ายทอดแน่นอนสำหรับ การจับฉลากที่เป็นถ้วยบิ๊กเยียเป็นถ้วยใหญ่สุดของยุโรปส่วน pot สอง pot สองเราที่เราอยู่นะเราจะมีไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นของพี่ชาบี้อลองโซนะครับแอตเลติโกมาดริดแอตแลนตาจูเวนตุสเบนฟิก้าคลับบรูกชัคตาโดเนตแล้วก็ อินเตอร์เอซีอินเตอร์มิลานเพราะฉะนั้น โอกาสที่จะเจอ big big พวกนี้มีอีกสองทีม ก็ลุ้นกันละกันนะจะเจอกับลูกทีมของพี่ชาบี้อลองโซไหมนะครับหรือว่าจะต้องเจอกับจูเวนตุสหรือจะเจอแอตแลนตาเลยโอ้โห มันมีโอกาสได้หมดครับโถสามก็จะเป็นอ่า pot สามก็จะมีเฟเนยูร์ดรอตเตอร์ดัมครับสปอร์ติ้งลิสบอน พี เอส วี ไอโฮเฟนนะครับเรดบูลซาบุกอ่าเรดบูลซาบวกยังบอยเบิร์นเซลติกแล้วก็อีกสี่ทีมที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ นะที่จะได้เข้าไปอยู่ในโถ pot ที่สาม ก็ โอกาสที่เจอ พี เอส วี ไอโฮเฟนไม่จะผูกผูกขาดการเจอหรือเปล่าก็เดี๋ยวลองดูกันจะเจอเฟเนยูรอตเตอร์ดัมไหมโอ้โหนะหรือจะเจอทีมเก่าของเคแลนเทนี่เซลติกครับแหมมันมันได้บทนะรวมอีกสี่ทีมทั้งโครเอเชียทั้งสาธารณเช็กแข็งแข็งทั้งนั้นนะครับส่วนใน pot สี่ pot สี่มีมอนาโกของฝรั่งเศสครับสปาร์ตาปรากนะแล้วก็แอสตันวิลล่าเราไม่เจอแน่นอนนะครับโบโลญาทีมเก่า <laughs> ทีมเก่าของคาราฟิโอลี่อยู่ pot สี่ด้วยก็มีโอกาสเจอนะครับจิโรนาซึ่งเป็นรองแชมป์ของบุนเดสลีกาเอ่อของลาลิกาสเปนเมื่อปีแล้วก็อยู่ใน pot สี่นะครับสตุตการ์ดม้าขาวจากเยอรมันครับซวมกราดของออสเตรียรวมถึงเบรสนะครับเพราะนั้นโอ้โห แต่ละทีมตอนนี้เมื่ออ่านชื่อบางทีเราอาจจะดูแบบเฮ้ยชื่อบางทีไม่คุ้นนะแต่อย่าลืมพวกนี้คือขาประจำที่เขาก็เป็นหนึ่งในประเทศของเขาที่หลุดเข้ามาได้ในรอบสามสิบสองทีมสุดท้ายเพราะฉะนั้นเออสามสี่ทีมสุดท้ายเออสามสอง สามสี่วะนั่นแหละนะครับก็ เดี๋ยวตามลุ้นกันครับประมาณห้าทุ่มคืนนี้เราคงจะรู้แหละว่าเราจะไป เปิดบ้านเจอใครไปเยือนใครบ้างโอกาสเจอหนักๆมีแน่ๆสองทีมดูเด็เรอัลมาดริดก็รอบาเยิร์นก็รอบาซ่าก็รอ ปารีสเซนต์แชร์แมงอินเตอร์มิลานดอร์ทมุนด์ไลป์ซิกโอ้โห ยังไงมันก็ต้องเจอก็ถือเป็นสีสันครับถ้าเราต้องการที่จะ เป็นหนึ่งต้องการที่จะพัฒนาทีมเราก็ต้องเจอทีมเหล่านี้แน่นอนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะ pot สองของเราเองก็ไม่ขี้ๆนะเลเวอร์คูเซ่นมาดริด นะแอตมาดริดแอตแลนตาจูบโอ้โหเบนฟิก้าคลับบรูกชัคตามิลานอืม มันแน่นอนเอ้ผมหาแมนยูกับเชลซีสเปอร์ไม่เจอ อืม ไปอยู่ pot หก pot เจ็ดมั้งวะ <laughs> หาไม่เจอดีใจกันนักกันหนาที่บอกโอ้โหติดบอลยุโรปได้ติดอะไรได้คว้าแชมป์ไปแต่ไม่ได้เตะในแชมเปี้ยนลีก <laughs> เงินหายไปร้อยล้านนะขอบอกก่อนนี่นะครับก็ขำๆนะไม่ต้องมาซีเรียสไม่ต้องมาดราม่าจะดราม่ามาด่ามาด่ากลับนะบอกก่อน <laughs> นะครับก็วันนี้คงประมาณนี้แล้วกันนะก็ข่าวทั้ง ไอรอนเดลผลการประกบคู่คาราบาวครับและคืนนี้ห้าทุ่มมารอลุ้นผลการจับฉลากแบ่งสายฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ทีมเก่งๆเขาจะมีโอกาสไปเล่นเท่านั้น <laughs> นะครับทีมเก่งๆทีมที่เขามีศักดิ์ศรีจะได้ไปโอกาสไปเล่นเท่านั้นที่เหลือก็ไปเต้นถ้วยเล็กๆไหมนะ กฎกติกาของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเออบอกก่อนนะครับอันดับหนึ่งถึงเก้าเนี่ยเขาจะเข้ารอบเลยนะ อ่า อันดับหนึ่งถึงหนึ่งถึงแปดเนี่ยจบหนึ่งถึงแปดเนี่ยเขาจะนับเป็นมินิลีกหนึ่งถึงแปดเนี่ยเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายเลยนะครับอันดับเก้าถึงยี่สิบสี่ เก้าถึงยี่สิบสี่นะ ต้องไปจับฉลากเตะเพย์ออฟ เตะเพย์ออฟนะครับเย่าเยือนและถึงจะเข้าตามรอบสิบหกทีมนะอย่าลืมหนึ่งถึงแปดเข้าเลย หนึ่งถึงแปดเข้าเลยนะครับแล้วก็เก้าถึงยี่สิบสี่จับฉลากเพย์ออฟ เตะเย้าเยือน แพ้ก็ตกรอบปีนี้ทีมจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่มีที่แบบเออแพ้ตกรอบแล้วหล่นไปเล่นยูโรปาไม่มีนะครับตกแล้วตก ขอไปตกแล้วตกเลย นะเข้าใจตามนี้กันเดี๋ยวคืนนี้ตามลุ้นกันนะครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับที่ ติดตามTeeHuayให้กำลังใจTeeHuayกันตลอดนะครับก็วันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัย ส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และเจ้าหน้าที่พี่น้องที่ไปช่วยเหลือพี่น้อง ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมทั่วประเทศเลยนะครับท่านสุดยอดจริงๆท่านเป็นยอดคนท่านเป็นฮีโร่ตัวจริงของคนไทยยามเดือดร้อนจริงๆนะครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ก็อย่าลืมใครสะดวกก็เม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์นะครับยี่สิบเม็ดหกร้อยห้าสิบบาทลองเปิดใจรับประทานดูแล้วท่านจะรู้ว่าแม่ของดีจริงๆที่TeeHuayมาบอกต่อนะครับผมคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้น่าจะกลับไปอยู่ฐานบัญชาการเดิมแล้วนะ ขอปิดท้ายด้วยการกระดกหมดแก้วก่อน อาจมีภาพอาจมีเสียงอะไรที่หลุดออกไปก็ กลับขออภัยด้วยนะครับเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ